ใครที่แบบพี่หนูชอบกินเค็มมากเลยหนูเป็นทาสรักโซเดียมแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ตัวบวมนะคะแล้วก็ลดไม่ลงสักทีก็คือโซเดียมในตัวของเราเนี่ยแหละเอออันนี้ขวัญก็เป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่คนดูแลสุขภาพอะต้องรู้จักนี่จะเป็นซอสพริกที่ไม่มีน้ำตาลเพราะเขาใช้น้ำตาลหญ้าหวานค่ะนี่ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนค่ะขวัญนะคะวันนี้ energy อาจจะแบบน้อยลงนิดนึงเพราะด้วยแบบสถานการณ์บ้านเราที่มันคุมใดๆไม่อยู่แล้วเออวันที่ขวัญอัดก็คือวันที่ตัวเลขขึ้นหลักหมื่นมันก็เป็นวันที่ จิตใจมัน พยายามจะทำตัวให้แบบ happy มีความสุขเพื่อที่อยากให้ทุกคนมาดูแล้วไม่เครียดเออ เฮ้ยอ่ะโอเคคลิปของเราวันนี้เข้าเรื่องเลยดีกว่าเนาะขวัญอาจจะมาเอ่อได้ตั้งได้ตั้งคำถามไปนะคะใน IG Story ว่าอยากให้ขวัญทำคอนเทนต์เกี่ยวกับด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบหลายๆคนเลยอยากให้ขวัญอะรวมพวกเครื่องปรุงพวกเอ่อวัตถุเขาเรียกว่าอะไรส่วนผสมต่างๆที่เป็นแบบเอามาทำอาหารคลีนทำอาหาร healthy ได้หรือว่าอาหารปกติได้ทานได้แบบสุขภาพดีแล้วก็ไม่ได้บวมโซเดียมแล้วก็ไม่ได้ทำให้น้ำตาลแบบมันเพิ่มขึ้นในเลือดของเราอะไรอย่างนี้เนาะเพราะขวัญเชื่อว่าการที่เราจะต่อสู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้อะหนึ่งนอกจากจะต้องตัวเองแล้วสองถ้าเรามีสุขภาพร่างกายที่มันโอเคหน่อยมันก็น่าจะพอแบบสู้อะไรไปได้บ้างเนาะวันนี้ผมก็เลยโอเคเดี๋ยวจะออกไปซูเปอร์นะคะจะรีบออกไปตอนซูเปอร์อาจจะไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะแยะมากมายเพราะว่าจะรีบออกไปจริงๆแล้วก็ไปซื้อซื้อออกมาแล้วค่อยมาแกะกันที่บ้านโอเคป่ะแต่ก่อนที่จะไปนะคะเดี๋ยวเราขอแต่งหน้าแบบเบาๆนิดนึงก่อนเพราะว่าไหนๆจะได้ออกไปข้างนอกแล้วก็ขอแบบแต่งเติมสีสันลงบนหน้าหน่อยเนาะอ่ะวันนี้นะคะเดี๋ยวขวัญจะลงแค่แบบอ่อนๆทั่วๆไปเลยคือการลงแค่คอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งแล้วก็ลิปแค่นี้แค่นี้จริงๆเนาะเพื่อให้มันเป็นอะไรที่ ได้แต่งบ้างอะเพราะขวัญเชื่อว่าการที่เราได้แต่งหน้ามันจะทำให้เรามี energy ในการใช้ชีวิตถ้าเราตื่นมาเราส่องกระจกแล้วมันโทรมจ๋าอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยยิ่งเหนื่อยมากกว่าเดิมไม่ต้องอะไรมากมายแล้วเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่าเนาะอ่ะมาที่ขั้นตอนแรกนะคะอันนี้ขวัญแต้มคอนซีลเลอร์ไว้แล้วเพราะว่าตรงนี้มันเป็นจุดที่ค่อนข้างเข้มก็เลยจะต้องทิ้งน้องให้เซ็ตตัวนิดนึงตัวที่ขวัญหยิบใช้ช่วงนี้นะคะจะเป็นของ Maybelline New York ตัวนี้เลย นี่เป็นเบอร์สองศูนย์นะคะสี Sand ซึ่งมันจะเป็นสีที่มันค่อนข้างลงได้ทั่วทั้งหน้าเลยแล้วก็เหมาะกับสีผิวขวัญเนาะเป็นผิวแบบขาวเหลืองอะไม่ได้แบบขาวชมพูอะเนาะเนี่ยก็จะลงใต้ตาก็ได้ขวัญจะลงแค่ช่วงแบบร่องน้ำตานิดหน่อยไม่ได้แต่งขนาดนั้นคือแต่งแค่แบบพอให้เราดูสดชื่นเพราะถ้าแบบเรายิ่งทำตัวเองให้มันดูโทรมดู ไม่มีชีวิตชีวามันจะไม่มีพลังในการแบบอยู่บ้านอะเนาะทุกคนเออก็แต่งแค่แบบนี้หน่อยๆพอเนี่ยเห็นป่ะมันก็กลบใต้ตาอยู่เดี๋ยวตรงนี้ขวัญขอเซตรอน้องไว้แป๊บนึงก่อนแล้วก็ค่อยแบบ เกลี่ยเนี่ยจริงๆมันจะใช้แปรงเล็กๆแบบนี้ค่อยๆแบบ tap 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 ไปมันจะแบบเนียนขึ้นเห็นปะเนี่ยเห็นไหมคะมันก็จะแบบกลบได้ค่อนข้างโอเคขึ้นถ้าเราทิ้งน้องไว้แป๊บหนึ่งก็จะประมาณนี้ส่วนตรงอื่นนะคะขวัญก็จะใช้เป็นแป้งเลยเป็นแป้งอัดแข็งผสมรองพื้นนะคะของ Maybelline Fit Me ตัวนี้อันนี้เป็นรุ่นใหม่ขวัญนะเคยใช้ตัวถาที่เป็นแบบดำทั้งอันเลยอ่ะอันนั้นก็คือดีแล้วอันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เขาทำออกมาจะมีแบบเป็นสี metallic อย่างนี้นะก็จะมีฟองน้ำเป็นสีดำซึ่งก็ไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนใช้อันนี้นะ Maybelline เนี่ยแป้งของเขาอ่ะดีมากคือใครที่ไม่ชอบลงรองพื้นต้องแบบอยากอยู่บ้านให้บ้านดูชิวๆอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถแบบ หยิบอันนี้มาแต่งได้เลยเนี่ยขวัญลงครึ่งหน้าให้ดูเห็นปะคือมันสวยมากสีที่ขวัญใช้นะคะจะเป็นสี หนึ่งหนึ่งแปดเดี๋ยวขึ้นเลขให้หนึ่งหนึ่งแปดนะคะก็จะลงไปเลยเนี่ยแค่เนี้ยคือ tap ไปเลยไม่ต้องอะไรเยอะแยะมากมายคือเราก็รีบรีบแต่งแล้วก็เดี๋ยวจะรีบออกไปเนี่ยก็ลงคอไปด้วยนิดนึง คือตัวนี้มันจะคุมมันได้ดีมากแล้วเขาก็ปกปิดค่อนข้างแบบโอเคเลยดูดิเห็นบ้านหน้าดูผ่องขึ้นเลยอะเนี่ยก็จะลงแค่เนี้ยแล้วมันไม่ได้หนักผิวมันไม่ได้แบบทำให้เราหน้าเป็นสังขยาอะไรอย่างเงี้ยก็จะทำให้หน้าของเราดูแบบสวยตลอดทั้งวัน ปลุกตัวเองขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ entertain ปะเห็นปะดูหน้าตอนแรกกับหน้าตอนนี้คือมันดูสดชื่นขึ้นดูตื่นขึ้นขวัญเชื่อว่าแบบพอเราเห็นส่องกระจกเวลาเข้าห้องน้ำหรืออย่างเงี้ยเวลาเดินมาเจอกระจกแบบเห็นตัวเองที่มันสดชื่นมันจะได้มีพลังอะแล้วก็ขอแต้มแก้มนิดนึงให้มันดูแบบละเลื่อละเลื่อทาปากด้านในนิดนึงถึงแม้จะออกไปข้างนอกแล้วใส่แมสก็แล้วแต่ฉันก็จะทาปากนิดนึง <laughs> เออมันอึดอัดน่ะแต่งหน้ามาตลอดอะเนาะอ่ะมาส่วนลิปที่ขวัญจะใช้ในวันนี้นะคะจะใช้เป็นสีเอ่อหนึ่งสองเก้า นะมันจะออกสีแบบ น้ำตาลนุดๆแบบเนี้ยของ Maybelline เหมือนกันคือขวัญว่ามันเอามาทาแบบปากสวยดีเนาะเนี่ย ก็ทาแค่เนี้ยไม่ได้ตั้งใจทามากคือทาแค่แบบให้ปากมันดูมีสีอะ แล้วก็ใช้แปรงแบบนี้นะคะในการแบบเกลี่ยให้มันฟุ้ง เห็นว่าปากมันดูแบบเต็มขึ้นดูสวยขึ้นต่างๆแล้วก็จะใช้แบบแต้มตรงนี้นิดนึง สองฝั่งเนี่ยแค่เนี้ย แล้วก็เกลี่ยนะจ๊ะเกลี่ย แล้วจะบอกว่าลิปตัวนี้มันไม่ติดแมสด้วยนะคือเขาค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็ติดทนมากเห็นปะ คือแบบเนี่ยต่อให้เราแบบรอน้องเสร็จแป๊บนึงอะขยี้ขยี้มันจะเป็น ละมุนละมุนแบบนี้แล้วมันก็จะไม่ติดแมสเพราะฉะนั้นแล้วก็คือทาได้นะคะแน่นมากตัวเนี้ยแน่นแบบแน่นอะอ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวขวัญจะรีบออกไปซื้ออุปกรณ์พวกวัตถุดิบต่างๆนะคะมารีวิวให้กับทุกคนดูกันว่าอะไรที่มันควรมีติดบ้านบ้างและอะไรที่มันกินได้แล้วมันดีต่อสุขภาพบ้างเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกลับมานะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะกลับมาแล้วเรียบร้อยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนที่แบบไปเดินต่างๆเพราะว่าหนึ่งคนเยอะเราก็รีบเดินรีบกลับรีบหยิบแล้วก็ไม่ได้ซื้อมาทุกอย่างเพราะบางอย่างก็ยังมีอยู่ที่บ้านก็จะตุนไว้เฉพาะแบบซอสน้ำปลา อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่ ที่มันต้องใช้ที่มันต้องปรุงรสเนาะอ่ะโอเคสิ่งแรกนะคะที่แนะนำเลยคือน้ำมันหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยหนูจะกินน้ำมันอะไรดีคือจริงๆแล้วน้ำมันหมูสามารถทานได้นะมันจะเป็นน้ำมันที่เหมือนแบบสายคีโตเขากินกันนะแต่ถ้าเป็นขวัญนะขวัญก็จะกินน้ำมันหมูบ้างกินน้ำมันมะพร้าวบ้างนะคะน้ำมันมะพร้าวก็จะเป็นอันนี้ของแบรนด์โคโค่โคโค่ฟาร์มซึ่งจริงๆมันก็มีหลายแบรนด์ที่เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นเนาะมันก็เนี่ยสำหรับทอดสำหรับแกงผัดทำขนมเนี่ยเขาก็บอกไว้เลยว่าไม่มีไขมันทรานส์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยจริงๆก็คือได้หลายยี่ห้อหลากหลายนะคะแต่ยี่ห้อที่ขวัญใช้จะเป็นยี่ห้อนี้นะโคโค่ฟาร์มอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นในหมวดของน้ำปลาใครที่แบบพี่หนูชอบกินเค็มมากเลยหนูเป็นทาสรักโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าจะกินน้ำปลาที่เป็นน้ำปลาเค็มจ๋าน้ำปลาแบบน้ำปลาน้ำปลาแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ตัวบวมนะคะเราก็ลดไม่ลงสักทีก็คือโซเดียมในตัวของเราเนี่ยแหละกินเค็มได้ต้องกินน้ำเยอะด้วยเพราะฉะนั้นเราถามตัวเองว่ากินน้ำเยอะหรือเปล่าถ้ากินน้ำเยอะโอเคสามารถกินน้ำปลาตามปกติได้แต่ถ้าไม่ได้กินน้ำเยอะแล้วก็ไม่อยากให้ร่างกายบวมนะคะแนะนำเป็นน้ำปลาแบรนด์นี้ แบรนด์ไลฟ์นะคะตัวนี้ตากู๊ดไลฟ์อ่ะแบรนด์นี้แบรนด์นี้จริงๆเขามีขวดเล็กด้วยแล้วก็มีอันนี้เป็นขวดใหญ่ของเขาก็ซื้อมาได้เลยเพราะว่าตัวนี้จะเป็นน้ำปลาแท้นะคะแล้วก็ลดเกลือลงลดโซเดียมลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขามีหลากหลายยี่ห้อนะที่ขวัญเคยเห็นนะแต่ขวัญคิดว่าแบรนด์ Good Life เนี่ยเป็นแบรนด์แรกๆที่ออกมาเลยแล้วก็โอเค แล้วเขาก็จะมีซอสหอยนางรม Good Life ด้วยมีมีหลายอย่างนะแม่เนาะน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มีเอออันนี้ขวัญก็เป็นเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่คนดูแลสุขภาพอะต้องรู้จักนะคะ Good Life แบรนด์นี้นะอันนี้เป็นน้ำปลาแล้วก็ ต่อมาจะเป็นน้ำปลาอีกหนึ่งอันที่ขวัญก็เห็นบางร้านขายอาหารใช้ เนาะบางครัวเรือนก็มีใช้สำหรับเมกาเชฟเมกาเชฟตัวนี้ก็จะเป็นน้ำปลาที่น้ำปลาแท้เหมือนกันแล้วก็ไม่มี gluten free ด้วยแล้วตัวนี้นะคะเขาจะเอ่อไม่มีผงชูรสอืมน้ำปลาบางตัวเค็มๆกันเนี่ยมันมีสารเจือปนนะแต่ตัวนี้คือน้ำปลาแท้ๆก็ใช้ได้สำหรับใครที่ไม่ชอบอันนั้นก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง choice สำหรับน้ำปลานะคะ ต่อมาซีอิ๊ว ถ้าคนที่ติดตามขวัญจะเห็นว่าขวัญทอดไข่เก่งมากนะคะไม่ว่าจะเป็นไข่เจียวไข่ดาวไข่อะไรต่างๆนานาสิ่งหนึ่งเห็นไหมพ่อยังบอกว่า very good เห็นไหม
เยี่ยม
<laughs> เป็นนางสาวไข่ดาวมาตั้งแต่แบบประถมอ่ะคือเราชอบกินไข่มากๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะมีติดบ้านไว้ตลอดคือเขาเรียกว่าอะไร
ไข่
ไข่แล้วก็ซอสแม็กกี้ใช่ป่ะเหยาะๆสมัยก่อนอ่ะเรากินไปเถอะแม็กกี้เหยาะๆต่างๆแต่ตอนเนี้ยเราก็โตขึ้นนะเนาะแล้วเราก็รู้สึกว่าเออการที่กินโซเดียมมันเยอะมันไม่ดีขวัญก็เลยไปหาซีอิ๊วขาวนะคะที่สามารถมาเหยาะ พวกไข่ได้เป็นซอสอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะก็จะเป็นของโรซ่า ไม่ใช่ปลากระป๋องนะทุกคนไม่ใช่ปลากระป๋องปลากระป๋องโรซ่าไม่ใช่นะแต่จะเป็นแบบ <laughs> ซีอิ๊วขาวซึ่งตัวนี้ก็สามารถปรุงอาหารก็ได้หรือจะเหยาะกับข้าวกินกับไข่ดาวคืออร่อยมากตัวนี้จะลดโซเดียม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นจำจากเอ่อถั่วเหลือง อร่อยนะคะ ตัวนี้แนะนำซื้อขวดเล็กๆแบบเนี้ย ราคาไม่แพงด้วย อ่ะ อีกหนึ่งโรซ่านะคะ ที่แนะนำเลยก็จะเป็นซอสพริก ซอสพริกเนี่ยเป็นซอสเดียวที่ขวัญกินได้ คือขวัญนะเป็นคนที่โชคดีตรงที่ตัวเองไม่ชอบกินซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศเวลาที่ปรุงอาหารจะเป็นคนไม่ค่อยชอบปรุง เป็นคนที่กินรสชาติแบบปกติได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่ตัวเนี้ยที่หยิบมาเพราะว่าตอนนี้ติดใจฮอทดอก ฮอทดอกที่เป็น clean นะคะ ของแบรนด์ Lean Life หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง Lean and Life อะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ ซึ่งอันนั้นอ่ะมันจะเป็นไส้กรอกที่ไม่ได้ผ่านการพาสเจอไรซ์ไม่ได้ผ่านการแบบปรุงแต่งใดๆมาไม่มีผงชูรสแล้วทำจากน่องไก่แท้ไม่ได้ใส่ผงชูรสเนาะแล้วก็ตัวนมเนี่ยก็เป็นนมที่ low low ไขมันต่างๆคือกินได้อะในอันนั้นอะเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอออยากได้ซอสพริกสักอันนึงไว้แบบบางทีสลับกินกับไข่ดาวซอสอันเนี้ยเนาะก็เลยซื้อเป็นซอสพริกตัวนี้มาโรซ่านะคะตัวนี้จะเป็นซอสพริกที่ไม่มีน้ำตาลเพราะเขาใช้น้ำตาลหญ้าหวานค่ะนี่เขาเขียนไว้เลยเห็นปะเขาใช้ความหวานจากน้ำตาลหญ้าหวานแล้วก็ลดโซเดียมลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นเลยว่าทุกๆอย่างอ่ะส่วนใหญ่จะลดโซเดียมลงแบบ สี่สิบ ถึงแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วแต่แบรนด์แต่ซอสพริกอันเนี้ยขวัญแนะนำนะต่อมา ซอสหอยนางรมซอสหอยนางรมแบรนด์ที่แนะนำนะคะก็จะเป็นนี่เลยตาเด็กสมบูรณ์เห็นกันมาตั้งแต่เด็กแต่เล็กแล้วเห็นกันมาตั้งแต่ตอนแต่อ่อนเนาะ
อืม
น้ำแข็งมองเลยวะ
อืม
น้ำแข็งมองเลย
เห็นมาตั้งแต่ออกจากท้องแม่มาก็เห็นแล้วเด็กสมบูรณ์
เออ เห็น เออถืออย่างเงี้ยถือข้างนึงอย่างเงี้ยเนาะเออตาเด็กสมบูรณ์ต่างๆก็คือซอสหอยนางรม
อืม อืม
oyster sauce นะคะซึ่งตัวเนี้ยเขาจะบอกไว้เลยว่าไม่ใส่สีไม่ใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่มีเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะลดโซเดียมลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้แนะนำ ใช้ได้เอาไว้ผัดกับหมูผัดกับกระเทียมพูดเหมือนทำอาหารเป็นปะทำไม่เป็นหรอก <laughs> คือพวกสิ่งพวกนี้ขวัญก็จะแบบแม่เขาจะเตรียมเอาไว้เพราะว่าขวัญเป็นคนที่เรื่องมากในการกินแล้วก็ทำอาหารไม่เป็นเพราะฉะนั้นแล้วเวลาแม่เขาทำให้เนี่ยก็จะใส่ซอสอะไรพวกนี้มันก็ทำให้เราแบบได้กินอาหารที่ไม่ได้กินจ้ะอ่ะมาต่อนะคะสำหรับคนที่พี่ปกติหนูกินไข่อ่ะหนูจะใส่ผงชูรสลงไปเป็นช้อนพูนๆเลย
ทำอะไร
<laughs> จะบอกว่าผงชูรสใส่ไม่ได้นะคะมันมีผลกับการที่จะทำลายกล้ามเนื้อของเราที่เราอ่ะพยายามอุตสาหะในการสร้างมันขึ้นมาให้มันสวยงาม
ใส่อะไรนะ
ผงชูรส
ผงชูรส
ผงชูรสเนี่ยกินไม่ได้แต่หนึ่งสิ่งที่จะทำได้เวลาที่ใส่น้ำซุปนะคะต่างๆก็จะเป็นอันนี้ผงปรุงรสคลีนนะคะรสไก่ของแบรนด์ธรรมชาติซึ่งแบรนด์เนี้ยจริงๆเขาก็มีผงปรุงรสหลายอย่างนะก็แนะนำสำหรับใครที่แบบชอบปรุงรสต่างๆก็ไปซื้อแบรนด์นี้นะคะแบรนด์ธรรมชาติมากินได้อ่ะคนครึ่งให้
อะไร
เป็นแบบเหมือนผงชูรสอะแต่ว่าเป็นเหมือนคู่ขนานเรียกได้ว่าเป็นคู่ขนานละกันแล้วก็จะมีซอสนะคะพวกซอสทัฟเฟิลต่างๆซอสราดไก่บอนชอนของแบรนด์เอ่ออันนั้นชื่อแบรนด์อะไรนะแม่ Open Land มั้ง Open World อะไรสักอย่างหนึ่งอันนั้นก็กินได้นะคะ healthy เหมือนกันเดี๋ยวขวัญจะขึ้น IG เอาไว้ให้ก็เข้าไปดูกันอันนั้นโอเคส่วนอันนี้ต่อไปนะคะจะเป็นในเรื่องของรสหวานรสชาติหวานพี่คะหนูชอบกินขนมมากๆเลยแล้วหนูก็ชอบรสชาติหวานแบบจับใจไปเลยแต่ถ้าคุณไม่อยากมีพุงล่างคุณอยากหุ่นดีอยากสุขภาพดีการลดน้ำตาลเป็นสิ่งที่เห็นผลเยอะที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะน้ำตาลความหวานทานได้แต่ต้องเป็นความหวานจากสิ่งนี้ค่ะ นี่สิ่งนี้ อ่า เป็นของพร้าวหวานนะคะ นี่พร้าวหวานพร้าวหวานเนี่ยจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว ความหวานจากน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยเราสามารถทานได้ เป็นน้ำตาลแบบดอกมะพร้าวช่อมะพร้าวคือแล้วแต่เนาะแต่ละที่ก็เรียกเหมือนกัน แต่ที่เนี่ยเขาจะเรียกว่าน้ำตาลดอกมะพร้าว เขาจะมีหลายแบบมากๆ ใครใครกินแบบน้ำผึ้งเขาก็มี เป็นน้ำผึ้งเป็นน้ำหวานแบบเนี้ย เป็นอย่างเงี้ยเขาก็มี หรือว่าใครที่แบบว่าจะเอาไว้ชงเป็นผงๆก็คืออันนี้ แต่ถ้าใครที่ชอบแบบว่าน้ำตาลปี๊บอะน้ำตาลแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบทำไข่พะโล้หรืออะไรทำไข่ลูกเขยอะไรอย่างเงี้ย
ตาล
ก็เป็นน้ำตาลแบบน้ำตาลกระปุกแบบเนี้ยน้ำตาลปี๊บ
เขาเรียกน้ำตาลมะพร้าว
เออน้ำน้ำตาลที่เขาเรียกกันน้ำตาลปี๊บอะแต่อันนี้มันเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวที่เอามาทำอะเนาะ
น้ำตาลปี๊บน้ำตาลปี๊บนะเขาเรียกตั้งแต่รุ่นพ่อปี๊บ
เออ เนาะก็สำหรับใครนะคะที่ชอบทานน้ำตาลอยู่แล้วก็แนะนำนะคะ ให้ทานเป็นน้ำตาลแบบจากดอกมะพร้าวแทนจะเป็นผงเป็นแบบเป็นก้อนเป็นแบบเหลวก็คือไปเลือกซื้อเอาเพราะว่าของพร้าวหวานเนี่ยมีหลายอย่างเนาะหรือใครที่ไม่ชอบแต่ขวัญน่ะชอบ <laughs> ชอบน้ำตาลที่เป็นดอกมะพร้าวมากกว่าจะไม่ชอบหญ้าหวานไม่อยากแนะนำว่าหญ้าหวานแบรนด์ไหนดีแต่ก่อนก่อนหน้านี้ก็ซื้อแบบหญ้าหวานที่เป็นหลอดที่เขาขายในซูเปอร์อะมาให้พ่อกินกับกาแฟแต่ขวัญน่ะรู้สึกว่าการ
อืม
รสชาติของหญ้าหวานอะมันหวานแบบปะแล่งปะแล่งอะหวานแบบ ไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่อะเนาะ
หวาน หวานไม่จับใจ
เออก็เลยรู้สึกว่าความหวานที่จากธรรมชาติแล้วก็ดีต่อสุขภาพเนี่ยน่าจะเป็นจากดอกมะพร้าวมากกว่าเนาะอย่างตัวนี้จะไม่ได้หวานปลาแรมใดๆก็คือทานได้สามารถใช้ทดแทนน้ำตาลได้เลย
ก็เลย แน่
นะคะอ่ะโอเค
หวานอะไรก็สู้หวานใจไม่ได้
โอ้ตายแล้ว เอออ่ะเอาเป็นว่านี่ก็เป็น wrap up นะคะสั้นปะไม่สั้นแล้วก็พูดไวเหมือนเดิมเนาะเพื่อตรงตามสไตล์ใครที่ชอบแนวพูดให้เข้าใจง่ายๆโดยกระชับฉับไวก็ติดตามกันไว้นะคะสามารถกดไลค์กด subscribe กันได้เลยเนาะแล้วเดี๋ยวขวัญก็จะช่วงนี้คงต้องอยู่บ้านกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำได้ขวัญก็จะพยายามหาอะไรที่มันเป็น challenge ตัวเองสิบสี่วันหรือว่าเทคนิคการลดน้ำหนักแบบใหม่ที่ไม่ได้ใช้ ไอ เอฟ นะคะมาเล่าให้ทุกคนฟังคือถ้าใครอยากรู้ไม่สะดวกการทำ ไอ เอฟ แต่อยากน้ำหนักลงอยากหุ่นดีเดี๋ยวเอาไว้เม้นเอาไว้ก็ได้นะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาพูดให้ฟังเพราะตอนนี้ทดลองอยู่ประมาณเดือนนึงแล้วก็เห็นผลโอเคแต่ ถามว่ามันดีไหมมันดีแต่มันก็จะมีข้อเสีย เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะถ้าใครอยากฟังเม้นเอาไว้ได้เลยนะคะติดตามกันไว้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนแล้วหวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะสำหรับเอ่อวัตถุเขาเรียกว่าอะไรอะ อุปกรณ์เครื่องครัวไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่วยด้วย เครื่องปรุงโอ้ <laughs> สำหรับเครื่องปรุงที่ขวัญนำมาแนะนำทุกคนวันนี้นะคะให้มีติดครัวไว้ทำอาหารกินเองตอนนี้อุ่นใจที่สุดแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วดูแลสุขภาพกันด้วยเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะเย้